บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวจริง ใครมีบัตรเก่าไม่มี หก ข้อนี้ได้เงินหลายพันบาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดตอนนี้มีข่าวที่ต้องมาฝากกับทุกท่านครับ ก็คือใครที่มีบัตรเก่าทุกคนนะ ใครที่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า คุณมาเช็คกันว่าคุณถ้าคุณไม่มี หก ข้อนี้เนี่ย คุณจะได้เงินหลายพันบาทเลย ซึ่งมันเป็นเงินที่มีอยู่ในบัตรนะครับ ซึ่งเป็นบัตรเก่านะ ตรงนี้ต้องบอกทุกท่านนะครับ ว่าต้องเป็นบัตรเก่า ไม่ใช่บัตรใหม่นะ โอเค มาดูกันว่าคุณจะมี หก ข้อนี้หรือเปล่า ถ้ามี หก ข้อนี้ คุณไม่ได้เงิน ต้องไม่มีนะ ต้องเช็คแล้วไม่มีทุกข้อเลย ถึงจะได้เงิน โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง ข้อแรกครับ คุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าบัตรเดิมที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์หรือเปล่า พูดง่ายๆในบัตรรอบเก่าที่ใช้บัตรสวัสดิการเนี่ย คุณได้หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้สิทธิ์นะ ไม่เคยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า ไม่เคยได้สิทธิ์ตรงตรงนี้มาก่อนเลย ก็ ก็คือถ้าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิ์เนี่ย คุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้นะ เพราะว่าเงินตรงนี้อย่างที่ผมบอกเป็นเงินที่อยู่ในบัตรเก่า คนที่ไม่เคยได้บัตรเก่า ไม่เคยได้บัตรสวัสดิการมาก่อน ก็จะไม่ได้นะ ดังนั้นคุณต้องไม่มีข้อนี้นะครับ ข้อที่สอง คุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์หรือเปล่า คุณจะต้องได้นะในบัตรใบใหม่รอบล่าสุดที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ คุณได้ลงทะเบียนหรือยัง แล้วยืนยันตน แล้วก็ทำการตรวจสอบคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยผ่านหมดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านในบางข้อไม่ว่าจะไม่ผ่านการยืนยันตัวตน ไม่ผ่านยืนยันตนยังสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านเรื่องคุณสมบัติเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็คือไม่ผ่านก็จะไม่ได้สิทธิ์นะครับ ถ้าไม่ได้สิทธิ์ ถ้าคุณมีข้อที่ไม่ได้สิทธิ์นี้ ไม่ได้บัตรสวัสดิการแน่นอนนะครับ คุณก็จะไม่ได้เงินในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนข้อที่สอง คุณเป็นกลุ่มที่ไม่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์หรือเปล่า ถ้าใช่ก็จะไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ไม่มีข้อนี้ก็จะได้นะครับ ข้อที่สอง ข้อที่สาม ไม่มีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่า บัตรเดิม โดยตรวจสอบเงินค้างในบัตรแล้ว ไม่มีเงินในบัตร ตรงนี้ข้อนี้เนี่ยคุณเป็นกลุ่มที่เคยเช็คเงินที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าแล้วหรือยัง ในตอนที่เขาให้เช็คนะครับ มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเปิดให้เช็ค ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยระบบการเช็คเงินตรงนี้ได้ปิดไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่ยังมีเงินค้างอยู่ ถ้าคุณเคยเช็คเงินค้างแล้ว แล้วยังไม่มีเวลาไปกดออกมา ไม่ว่าจะเหลือ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน แปดพัน แปดพันห้าร้อย หรือว่าจะเป็นหลักพัน พันแปด พันห้า หรือหลักร้อย เก้าร้อย ห้าร้อย หลักสิบก็เป็นไปได้นะครับ คุณเคยเช็คแล้ว แล้วไม่สะดวกไปแล้วคิดว่าบางทีเนี่ยยอดเงินมันบางทีมันไม่คุ้มที่จะเดินทางไปนะครับ หรือบางทีมันคุ้มแต่ไม่มีเวลาไป ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเคยตรวจสอบในบัตรไม่ว่าคุณจะเหลือกี่พันบาท ที่อยู่ในบัตรนะครับ เงินคุณจะได้แน่นอน นะ แต่ว่าการที่คุณจะได้เงิน คุณก็จะต้องเป็นตามที่ผมได้บอกในคลิปนี้ด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่มีเงินค้างที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า แล้วคุณตรวจสอบเงินค้างแล้วไม่มี คุณก็จะไม่ได้นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะให้เฉพาะคนที่มีเงินค้างอยู่ในบัตรเท่านั้น เงินค้างในที่นี้อาจจะเป็นเงิน ที่คุณคงค้างจากการจ่ายค่าไฟแล้วได้เงินคืนมาจ่ายค่าน้ำได้เงินคืนมา หรือเป็นเงินโครงการพิเศษของภาครัฐที่เขาเคยให้ไว้ตอนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่านะครับ ดังนั้น ถ้าคุณไม่มีเงินค้าง คุณก็จะไม่ได้เงิน ต้องมีเงินค้างเท่านั้นที่จะได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เงินค้างจะทำอย่างไรให้คุณได้เงิน นะครับ นี่คือข้อที่สาม คุณต้องไม่มีข้อนี้ ข้อที่สี่ คุณได้เป็นกลุ่มที่เป็นได้บัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเงินที่จะได้ในเงินตรงนี้เนี่ยที่เป็นเงินค้างแล้วจะโอนให้เนี่ย จะได้ในกลุ่มที่ได้ทั้งบัตรเก่าแล้วก็ได้ทั้งบัตรใหม่ ถ้าคุณเป็นกลุ่มที่ ได้ทั้งบัตรเก่าและได้ทั้งบัตรใหม่ ถึงจะได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มที่ได้บัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรใหม่ ตรงนี้สำคัญมาก ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าก็จริง แต่บัตรใหม่เนี่ยตรวจสอบแล้วคุณสมบัติใดๆเนี่ยไม่ผ่าน ทำให้คุณไม่ได้ กลุ่มนี้ถ้าคุณเป็นตรงนี้นะ แสดงว่าคุณมีข้อนี้ได้บัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรใหม่ก็คือจะไม่ได้เงิน ดังนั้นตรงนี้ฝากกับทุกท่านทุกคน คุณจะต้องได้ทั้งบัตรเก่าและได้ทั้งบัตรใหม่ถึงจะได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้บัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรใหม่ก็คือมีข้อนี้ก็จะไม่ได้ โอเค เคลียร์นะครับ ข้อสี่ ต่อไปข้อห้า คุณเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพื่อเตรียมรับเงิน หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเงินตรงนี้จะเข้าให้คุณภาครัฐเนี่ยจะโอนให้กับคุณในการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่เคยผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนมาก่อนเลย คุณก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ ต่อให้คุณมีเงินค้างอยู่ก็จริง เงินก็จะไม่เข้า เพราะว่าภาครัฐมีวิธีการโอนเงินให้คุณวิธีเดียว คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เท่านั้น ดังนั้น คุณต้องไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เพื่อจะเตรียมรับเงินนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าสำคัญที่สุด นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน คุณก็จะไม่ได้เงิน โอเคนะ ข้อห้าและข้อที่หก บัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนของคุณเนี่ย ต่อให้ผูกแล้วก็จริง คุณเป็นกลุ่มที่ผูกแล้วแต่บัญชีปิดหรือเปล่าถ้าคุณเป็นกลุ่มที่บัตรประชาชนของคุณผูกพร้อมเพย์แล้ว แต่บัตรบัตรบัตร อ่าสมุดบัญชีธนาคารของคุณนะครับ ปิด ถ้าผูกพร้อมเพย์แล้วก็จริงแต่สมุดบัญชีธนาคารของคุณที่คุณเอาไปผูกเนี่ยมันปิดใช้งานไปอาจจะด้วยสาเหตุที่ไม่ได้หมุนเงินหมุนเวียนหรืออะไรก็แล้วแต่ เงินก็จะไม่เข้าเพราะว่าภาครัฐโอนให้คุณไม่ได้หน้าที่คุณคือไปทำการอัปเดตข้อมูลการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนใหม่ให้เรียบร้อย มันก็จะสามารถกลับมาทำให้รัฐโอนเงินให้กับคุณได้ ดังนั้นให้เช็คด้วยว่าคุณอยู่กลุ่มนี้หรือเปล่าที่เป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย คือผูกแล้วแต่บัญชีดันปิดนะครับบัญชีธนาคารของคุณที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนมีการปิดใช้งานทำให้โอนเข้ามาไม่ได้คุณอยู่กลุ่มนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ รีบไปแก้ไขด่วนครับ นี่คือหกข้อนะดังนั้นหกข้อนี้คุณต้องไม่มีสักข้อ ถึงจะได้เงินนะผมอธิบายแบบนี้เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นนะไม่มีหกข้อนี้ได้เงินหลายพันบาทและที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกว่าเงินตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่รู้จริงๆ นะว่ามันมีเงินเหลือเท่าไหร่หน้าที่ที่ผมแนะนำให้ไวที่สุดคือให้คุณไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเตรียมเอาไว้ พอถึงการโอนเงินแล้วเนี่ยเขารัฐรอบโอนเงินของเขารัฐก็จะโอนให้กับคุณไม่ว่าจะเหลือยอดเท่าไหร่ก็โอนให้ทั้งสิ้นนะครับจะเป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลายบางคนมีเป็นหมื่นก็โอนหมดนะครับดังนั้น เพียงแต่ว่าคุณต้องไม่มีหกข้อนี้ถึงจะได้เงินนั่นเอง นะ แต่ต้องบอกทุกท่านตรงไปตรงมานะว่าทุกคนได้ไม่เท่ากันนะบางคนจะได้ แปดพันห้าร้อย บางคนได้ ห้าพันห้าร้อย บางคนได้ สี่พันห้าร้อย บางคนได้ สี่พันแปดร้อย เพราะว่ามีหลายท่านนะครับได้ สี่พันแปดร้อย สี่พันห้าร้อย กันแล้วคุณอยากจะไปดูข้อมูลตรงนั้นก็ได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ไว้ให้ หรือบางคนก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเก้าร้อยก็มีเก้าสิบบาทก็มีนะครับแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่ะมาเช็คพร้อมกันอีกทีครับคุณต้องไม่มีหกข้อนี้ถึงจะได้เงินหลายพันบาท คุณต้องไม่เคยต้องต้องไม่ใช่กลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่ามาก่อนนะครับ นะคุณต้องเป็นกลุ่มต้องไม่ใช่กลุ่มนี้นะ โอเคต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องไม่ไม่ใช่กลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการ บัตรเก่าข้อสองคุณต้อง ไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรใหม่ ข้อสามคุณต้องไม่ใช่คนที่ไม่มีเงินค้างอยู่ในบัตรโอเค ข้อสี่คุณต้องไม่ใช่คนที่ ได้บัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรใหม่ ข้อห้าคุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ คุณจะต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนพูดง่ายๆแล้วก็ข้อที่หกคุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่ บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เนี่ยปิดใช้งานโอเคนะครับนี่คือหกข้อนำมาฝากกันเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ